ไป ทีมงานแพรวพราวก็คิดฮอดสุดใจ เมื่อนี้สิเป็นจังใดสิต้องใจบ่ถอย ทีมแพรวพราวแสงทองให้แฟนจับจองไว้เป็น number one ให้ยืนหนึ่งอยู่คู่วงการสืบสานตำนานหมอลำตลอดไป ทีมแพรวพราวแสงทองให้แฟนจับทองให้กอดไว้ในใจ ขอพลัง เอฟ ซี ทั่วไทยเชียร์ไว้สุดใจให้เป็นที่ใจแน่เด้อ อยู่เคียงเธอด้วยเสียงลำเสียงเพลงอยากเป็นกันเองบ่ให้วังเวงหัวใจ เอาแนวมาตอนฝากแฟนๆที่ไทย กับผลงานชิ้นใหม่ให้แฟนไทยโอ้ยเจอ ทีมงานแฟนคลับแสงทองสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านค่ะ ทีมแพรวพราวแสงทองให้แฟนจับจองไว้เป็น number one ให้ยืนหนึ่งอยู่คู่วงการสืบสานตำนานหมอลำตลอดไป ทีมแพรวพราวแสงทองให้แฟนจับทองกอดไว้ในใจ ขอพลัง เอฟ ซี ทั่วไทยเชียร์ไว้สุดใจให้เป็นที่ใจ อยู่เคียงเธอด้วยเสียงลำเสียงเพลงอยากเป็นกันเองบ่ให้ว่าเป็นหัวใจ เอาแนวมาตอนฝากแฟนๆที่ไทย กับผลงานชิ้นใหม่ให้แฟนใจบ่เจอเอาแนวมาตอนฝากแฟนๆที่ใจกับผลงานชิ้นใหม่ ให้แฟนใจบ่เจอ สวัสดีค่ะ
ทักทายพี่น้องเฮ้าในช่วงเทศกาลวันไหลทางพี่น้องสำโรงไต่ครับ เอารายงานตัวกับพี่กับน้องเฮ้าช่วงแรกๆครับ
สวัสดีครับ ผมตาสาธุแสงทองครับ
สวัสดีค่ะ พี่หมีนันทิดาค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต้ยรังสิมันต์แสงทองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยลีลาน้องแนนหัทยาค่ะ
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองครับ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักวินเนอร์บ้านฮักหนุ่มรอนอทอแล้วก็ช่อเงินจากบ้านฮักหนุ่มรอนอทอด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้วรัญญาค่ะสาวน้อยจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
น้องไม้วรัญญานะครับพร้อมด้วยศิลปินน้องไม้นะครับผมทางทีมงานของเฮาก้าวแรกสู่บ้านแสงทองนะครับเอาผู้สุดฟ้าฟ้ากับแมนตีไอตา
ค่ะ
ฮะ
ผู้สุดฟ้าฟ้ายางน้ำมากกับแมนตี
ศิลปินไม่เฮ้า
ฮะ
นี่ล่ะศิลปินไม่
ศิลปินไม้
ศิลปินใหม่
รายงานตัวเร็วๆทักทายพี่น้องเฮาแน่
เอาให้รับให้ลูกๆรายงานตัวก่อน
ครับ สวัสดีครับ น้องฮาร์ทพิรพัฒน์แสงทองหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนอำนาจเจริญครับ
น้องฮาร์ดครับ
ครับผมนะครับน้องบูมมนัญญูแสงทองครับมาจากจังหวัดอุดรธานีครับ
สวัสดีค่ะ น้องปากกมลเนตร ลูกสาวจากเมืองสกลค่ะ
อ้าวสุดท้ายน้องปุกลุก
เอาน้องน้องสุดท้ายเร็วๆ
ซื้อปุกลุกร้อยลง
สวัสดีค่ะน้องปูค่ะ
<laughs>
น้องปูเป็นเอื้อยน้องปลา
น้องปูกับน้องป่ามาน้ำกัน
พี่กับน้อง
เบิ่งเบิ่งส่งแล้วว่าเป็นว่าเป็นน้องปูว่าเป็นน้องป่า
เป็นน้องยัง
ชื่อชื่อน้องนั่นดิ
น้องน้ำเต้า